นี่เป็นปรากฏการณ์ใหม่ในการเลือกตั้ง 69 ก็คือมีภาคประชาชนไปนอนเฝ้าหีบบัตรเลือกตั้ง
คุณรัตนกรบอกว่าเหตุการณ์ที่ชลบุรีมันลากยาวเกินกว่า 24 ชั่วโมง ถ้าดูจากภาพรวมเมื่อสักครู่นี้ฝั่งเจ้าหน้าที่เขาก็ยืนยันในกติกาของเขา ฝั่งผู้ร้องที่เป็นประชาชนเป็นนักศึกษาก็ยืนหยัดในคำร้องของตัวเอง
ครับ
ต้องการที่จะตรวจสอบและให้มีการนับคะแนนใหม่นะคะ เราจะประมวลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีทั้งหมด ก่อนที่จะมีการตั้งข้อสังเกตที่ผู้ร้องเขาบอกว่าพบพิรุธพบความผิดปกติหลายอย่าง จนนำไปสู่ข้อเรียกร้องขอให้มีการนับคะแนนใหม่ค่ะ ความอลหม่านเกิดขึ้นหน้าสนามแบดมินตันเทศบาลเมืองชลบุรี เมื่อรถบรรทุกกำลังเคลื่อนย้ายหีบบัตรเลือกตั้งเขต1จังหวัดชลบุรีออกจากพื้นที่ แต่ว่าประชาชนกลุ่มนี้ไปพบความผิดปกติที่หีบบัตร ลักษณะไม่มีสายรัดที่มีการลงนามกำกับของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง และยังพบหีบบัตรเลือกตั้ง1ใบ บรรจุถุงใส่บัตรเลือกตั้งหลายใบเอาไว้ในหีบเดียวกัน จึงเข้าขัดขวางรถบรรทุกไม่ให้เคลื่อนย้ายออกไปจากพื้นที่ และเรียกร้องให้กกต.จังหวัดชลบุรีนับคะแนนใหม่อีกครั้งเพื่อความโปร่งใสค่ะ
ทาง7 คนเนี่ย มาเลยแล้วก็มี
นายวรจักรสถาพรพินโยครับนายอำเภอเมืองชลบุรีนะครับเดินทางมาคุยกับประชาชนที่รวมตัวกันสะท้อนปัญหาครับแล้วก็ย้ำข้อเรียกร้องให้มีการนับคะแนนใหม่นะครับขณะที่นายอำเภอเมืองชลบุรีครับชี้แจงขั้นตอนการนับคะแนนเนี่ยเสร็จไปแล้วถ้ามีข้อสงสัยหรือการขอให้นับคะแนนใหม่จะต้องยื่นเรื่องร้องเรียนไปที่กกต.ครับเพื่อพิจารณาว่าจะนับคะแนนใหม่ได้หรือไม่ครับ
นั่นก็ยิ่งทำให้ประชาชนที่เฝ้ารอคอยคำตอบเกิดความสับสน แล้วก็ไม่พอใจกับคำชี้แจงเพราะมองว่าที่ชี้แจงออกมาที่อธิบายมานั้นมันไม่มีความชัดเจน กระทั่งนางสาวมนัสนันวิทนาปรากฏตัวแต่ไม่ได้แสดงตนว่าเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งจังหวัดชลบุรี ก่อนจะออกมาชี้แจงหลังได้พูดคุยกับรองเลขากกต.ว่าไม่สามารถนับคะแนนใหม่ได้ทำได้เพียงรับเรื่องร้องเรียน แต่ประชาชนถามกลับว่าทำไมถึงนับคะแนนใหม่เหมือนกับที่จังหวัดปทุมธานีไม่ได้ค่ะ
ไปเจออยู่ไหนอะ
ในถังขยะพี่เจอในถังเดียวกับที่เจอกระดาษใบนี้ครับผม เจออยู่ถังเดียวกันเลยครับสองชิ้นนี้
พวกบอกเคเบิลไม่พอ เต็มเลย
จังหวะนี้ครับสถานการณ์เริ่มตึงเครียดมากขึ้นนะครับเมื่อกลุ่มผู้ที่มารวมตัวกันยืนยันครับไปเจอหีบบัตรลงคะแนนเนี่ยไม่มีการรัดสายเคเบิลไททั้งที่มีสายวางอยู่หลายเส้นนะครับแล้วก็ไปเจอใบนับคะแนนบางส่วนถูกทิ้งอยู่ในถังขยะครับ
จนกระทั่งเวลาประมาณ ตีหนึ่ง ค่ะร้อยตำรวจเอกชฎิลน้อยเล็กรองเลขาธิการกกต.เดินทางมาถึงพื้นที่ แล้วก็ได้ชี้แจงกับกลุ่มประชาชนนักศึกษาว่าการเปิดหีบเพื่อนับคะแนนใหม่ไม่สามารถทำได้ทันทีจะต้องเป็นอำนาจการตัดสินใจของกกต.กลางจนเกิดภาพบรรยากาศแบบนี้ขึ้นค่ะ
สรุปข้อพิรุธที่เกิดขึ้นกับการนับคะแนนเขตเลือกตั้งที่ 1 จังหวัดชลบุรีครับพบว่ามีหีบบัตรเลือกตั้งมีการเปิดเอาไว้ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยอ้างว่าสาย cable tie ทั้งหมด มันหมดไปไม่พอนะครับแต่พอไปดูหน้างานเนี่ยมันยังมีอยู่แล้วก็เจอร่องรอยของการตัดสาย cable tie หีบบัตรเลือกตั้งและการใช้เชือกฟางมัดครับรวมไปถึงสมุดบัญชีรายชื่อผู้มาใช้สิทธิ์นะครับที่ไม่อยู่ในหีบบัตรเลือกตั้งและใบนับคะแนนของหน่วยเลือกตั้งที่ 15 เจอว่าโดนทิ้งไว้ในถังขยะหน้าสถานที่เก็บหีบบัตรครับ
นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งตั้งข้อสังเกตค่ะว่าการทำหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยหรือว่ากปน.ขาดความเป็นมาตรฐานและไม่เป็นไปตามระเบียบเช่นเอกสารการเลือกตั้งต้องใส่ไว้ในถุงพลาสติกแล้วก็อยู่ในหีบบัตรเลือกตั้งหีบบัตรเลือกตั้งก็ต้องปิดเทปกาวโดยรอบแล้วก็รัดด้วยสาย cable tie พร้อมลายเซ็นกำกับแต่ว่าหลายอย่างเท่าที่ดูแล้วกลับไม่เป็นเช่นนั้นค่ะ